กูจะหวดดีว่าไว้เร็วลดลงมาบวก 5แล้วก็ซัดแรงขึ้นอ่ะซัดแรงขึ้นบวก7อ่ะเอา60อ่ะ
อยู่ไหมพี่แพงถึงแค่ไหน
ZGO TH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGO TH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGO TH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก แล้วก็ซื้ออารากี้รอเลยอะกูบรรลุรัก GM ไงริวซื้อมา4เลยแม่ แลตอนนี้ใบเท่าไหร่วะ โอ้โหใบแลแพงจัดทุกคน2.7 ล้าน
แต่แพงจริง
มันเกิดอะไรขึ้นกับใบแลในสมัยนี้มันผิดกับต่างประเทศที่เขาเจริญไปไกลกว่าหมื่นลี้อะเพลงพี่เติ้ลเนี่ยเคยฟังปะ ไม่ใช่ใบแลแพงอะมีใครขายนอกให้ผมด้วยปะใบแลอะแลเอ็กแท็กอะ
แต่เช้าแรกอะมันมี quest ให้เดา
นี่ไงบวก 7ใช้แลขึ้นบวกใช้บวก7ได้อ12ใช้บวก9อ16บวก10อ20บวกอีก36
อุ้ย
บวก7อ60บวก 9บวก9อ60บวก9อ76
90นะ
76บวก10อ 96ไอ้เหี้ยต้องลงอีก2ทีถึงได้อ100อ้าวกูอยากอ100อ่ะแม่จ๋าช่วยด้วย
20
ไอ้เหี้ยต้องลง2ทีแม่จ๋า
โอเค
นี่มันต้องลด2ทีว่ะไอ้เหี้ย ทำไงดี
นี่แหละ
โอ้โหใบ unique แพงมาก660,000อะไรเอามา2ใบ ใบแล1ใบ ทำไมวะเนี่ยใบละ2.7 ล้านเอ้ยเมื่อกี้กูโข่งไปแล้วมีใครซิปมาไหมเนี่ยไม่มีสักคนหรือโข่งยังไม่ขึ้นเนี่ย สวัสดีครับพี่สุสวัสดีครับ ทำเองถูกกว่านะครับใบตีบวกแหละใช่หรอ ทำอะไรทำเองถูกกว่าหรอ ชัวร์ปะเนี่ย มันใช้อะไรวะ special แล้วว่าพิมพ์เฮียอะไรเนี่ย เติบเติบตืดตืด โอ้ special ใบวิญญาณละ1.8 ล้าน
มัน special 1,800,000เลยเหรอ
เออ
จ้อย skill ไป
เพื่อย่อยหาเองไง ย่อย skill หา special เองไงแล้วกูไม่ง้อไง
จ้อยหาเอง นั่นเลย
โอเคผมซื้อมา60นะ แต่ผมว่า special อาจจะมาว่ะผมมีความสัมผัสได้อะเพราะผมเป็นลูกรัก GM ไง แล้วยิ่ง stream อยู่ด้วยมันชอบยิ่งแบบว่ามีจังหวะช็อต peak ใช่ไหมเร็ว ตีแตกก็เสีย40,000ใช่ครับถ้าเราตีแตกรอบหนึ่งก็คือเสียไป40,000เลย อันนี้ผมไปถามกับ GM มาแล้วเลยนะถามกับทีมงานมาแล้วเลยนะเว้ยเผื่อบางคนสงสัยว่าการตั้ง macro เนี่ยมันผิดกฎหรือเปล่านะผมไปถามมาแบบละเอียดเลยถามมาโดยตรงเลยนะเว้ยเขาบอกว่าถ้าตั้ง macro ไม่ได้เกี่ยวกับการช่วยเล่นอ่ะคือการทำให้ได้เปรียบผู้อื่นในการเล่นอ่ะ อย่างจอยอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่แนะนำเว้ยอาจจะโดนแบนได้แต่ถ้าแบบตั้ง macro ที่มันมากับคีย์บอร์ดหรือมากับแอปเมาส์แอปคีย์บอร์ดเราอย่างเช่น Razer อย่างเงี้ยเอาผมใช้ Razer ใช่ปะ มันแบบเขาบอกว่าได้เว้ยแบบตั้ง macro ให้มันแบบกดแล้วตั้งมาให้มัน enter อัตโนมัติเงี้ยได้เว้ยแต่อย่าไปใช้ที่ V1 ห้ามไปใช้ที่ V1 นะเว้ยผมถามไม่รู้ทำไมเหมือนกัน V1 เขาไปบอกเป็น V ที่แบบ เอาไว้ test เอาไว้เหี้ยอะไรสักอย่างแล้วเขามีระบบป้องกันไงมันอาจจะโดนแบนได้ V1
ถ้าอยากดวงดีก็ใช้ V55
แต่จอยไม่แนะนำนะจอยอย่าเพิ่งใช้จอยเล่นกันนะเว้ยตอนนี้เขาบอกว่ายัง ไม่แนะนำให้ใช้จอยเล่นเว้ย อาจจะโดนแบนได้จอยอะ ล็อกยูทเมาส์ชี้ออกเลยอยู่แล้ว ทำอะไรครับพี่ย่อย skill ครับหา special ผมจะไปทำใบแล
อุ้ยเชี่ยหลุดต้องใช้สูตรในปาล์ม
แน่นอนพี่ตั้งแต่หน้าเสื้อออกก็เสพติดดวงพี่เลย หน้าเสื้อออกคืออะไรไว้เร็ว
หน้าเสื้อออก
อ๋อหน้าเสือออกไอ้เหี้ยกูดูยังไงเป็นหน้าเสื้อออกอ่ะอ๋อมึงพิมพ์เสื้อมาไอ้หนุ่มกูว่ากูก็ไม่ได้อ่านผิดนะ
เสื้อออกเลย
thank you ครับ thank you ครับ มาแล้วหนึ่ง powerful มาแล้วหนึ่ง
โอเคลูกรัก GM ทำงานละ
powerful มาแล้วหนึ่งลูกรัก GM ทำงาน skill เบอร์ทำงานครับผมจังหวะนี้
คนลุก
คนลุกสู้เลย powerful มาอีกหนึ่ง
เอาละ
ว่าไอ้หนุ่มแต่ก็ยังไม่ใช่ special นะแต่ก็ดีใจไว้ก่อน ไอ้ริวที่มึงบอกให้กูซื้อ Black Cut อ่ะมันชื่ออะไรนะชื่อท่าอะไรนะ ที่ว่าจะซื้อว่ะ
เออคืนนั่นแหละครับ
นี่ไง 54,000ซัดเลย 2 3 4 5ประมาณ20 skill แล้วกัน6 7 8 9 20 skill น่าจะพอแล้วทุกคน ที่เกียจตีเองอะเหนื่อย13เนี่ยมันไม่ได้เรื่องแล้วว่ะทุกคน กูเอา
ไม่ใช่แล้ว
เงินไปซื้อ special อย่างเดียวก็จบแล้วเนี่ย ทำทำไมวะ เกาหัวแกกๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เป็นไง ล็อกยูด
อะไรอ่ะ
ล็อกยูด special
เอาลองอยู่ด้วย
กูล็อกยูดไงแล้วกูล็อกยูดแล้วไง ฝากไว้คิดฝากไว้ชม
ลองอยู่ทำงานแล้วเหรอ
โทรไปกิ้งเดียว GM รู้เรื่อง โคตรจะล็อกยูดอะ ซื้อทำไม1.9 ล้านแพง หาเอาในนี้ก็ได้มาโถ โอ้โหไม่ได้เลยอันนี้เหลืออีก5 skill เฮ้ย
Hey, what happened?
ไอ้เร็ว แม่จ๋าโอ้ my god จริงวะเนี่ยกูล็อกยูทจัดไอ้เหี้ยกูล็อกยูท
แม่จ๋า แม่จ๋าหนูกลัว
ไอ้สูมันล็อกยูททุกคน เปลี่ยนเบอร์มงคลมึงไปเปลี่ยนเบอร์มงคลซะไอ้เหี้ยใครที่ดูอยู่นะมึงเปลี่ยนเบอร์มงคล
กู โอ้ยกลัว
กูบอกมึงแล้วเจ้าเชื่อในเรื่องการเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า มันคงแน่นทันเหรอผมได้ special บวกอันทัด
ก็แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ เปล่าไอ้คิด วันคุงก็วันคุงเหอะจังหวะเนี้ย วันสุกำลังเดิน กูเลยจะเปลี่ยนเบอร์ตามจริงๆเอ้าผมบอกแล้วให้เปลี่ยนเบอร์ทุกคนไม่เชื่อผมเลยเนี่ยผมโกหกที่ไหนอะดูดิ
ล็อกอยู่
ผมคิดว่าผมโกหกปะล่ะ ไม่มีการตัดต่อด้วย นี่ทุกคนผมจะบวกอันนี้นะ กางเกง AD บวก6จิบน้ำอะไรครับทำไมดวงดีน้ำท่อมครับ อยากให้ตีรถไหมทุกคนอยากให้ตีรถ1ทีหรือตีรถ2ทีพิมพ์มาถ้าตีรถ1ทีจะเป็นบวก5แล้วผมก็ใช้แรงขึ้นบวก7ถ้าตีรถ2ทีก็จะเป็นอ100ทุกคนว่าไงดี
อ๋อร้อย
อ
สวย
100อ100หรือเปล่า แล้วกูดวงดีอยู่แล้วดิริว
ๆไม่แต่กางเกง
กูมาดวงดีอยู่แล้วดิน้อง แต่มันก็ดีนะรถ2ทีโอ้โห
อืม
เจริญละสวัสดีครับ50คนดูเยอะจัง มาจากไหนกันเนี่ยอ๋อกูโพสต์ลงกลุ่มนี่ว่ะอ100ทุกคนนะผมตีอ100นะผมจะลด2ทีนะ ปั๊บอารากี้ไปแล้ว สวยลดละ1ทีลดละ1ทีลดละ1ทีมาแล้ว1ทีน้อง ไอ้ริวเอาไปต่อดิน้อง
มีครับพี่
มีโอเคนะเดี๋ยวผมให้น้องผมไปย่อยให้นะ
ดูไลฟ์เลยดูไลฟ์เลย
มึงบอกมาแล้วกัน ว่าติดไม่ติด พี่รอฟังเสียงน้อง ขอชื่นใจ ทำไมเงียบอะริว
<chuckles>
แตกหรอ สวยน้องโอ้โห
<chuckles>
ของจริงบวก4อ4 8ทุกคนลดไป2ทีกลมๆอ
ของจริง
100แล้วกูอ100 ไง
เอ้ยปอไอปอมาไอปอมา
แล้วกูบวกเลยไง
แล้วจะไปโดนอะไรอะ
เอ้ยถ้ามันลดมันเป็นไรป่าวะริวมันแค่เปลืองเฉยๆป่ะ
แค่เปลือก
แค่เปลืองใช่ไหมโอเค ตีเลย ตี เอ้ยมันลด
จริงเหรอ
กูตีรถเอ้ยมีคนโดเนทให้ของมากครับจากเจแปนเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ตาม
เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ตางอยู่แล้วต้องเปลี่ยนเบอร์ดิ
ใช่เอา unit ขึ้นสี่ก็เท่าเดิม
โอ้โหเปลืองตังค์เฉยๆใช่ปะ
เติมต่างเล่น
โอเคถ้าเปลืองตังค์ยังชื่นใจได้อยู่ unit อีกใบหนึ่งไม่เป็นไรเราได้อันทัดมาโถทุกคน เรามีอันทัดน่ะคุ้มนะผมว่าคุ้มยังไงวะกูต้องเสียเพิ่มมาหนึ่งเนี่ย
เอา unit ขึ้นสี่มันได้5หรือ6วะ
มาตีขึ้น5ทุกคน
ก็บอกแล้วผมมันราชาตีรถอยู่แล้ว
เพิบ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 สวยบวก5อ54
โอ้
54 66
64 64 66บวก7อ66ก็ซัดเลยดิรออะไรอ่ะ
เหี้ย โอ้สวย
เปลี่ยนซีก่อนเปลี่ยนซีก่อนทุกคนว้ากางเกง AD อ 100ว่าไอริวโหแล้วเมื่อกี้มึงเงียบไปริวมึงทำกูใจหายแวบเลยรู้ป่ะ
<laughs> ไม่ปกติปิดเป็ด
ไอริวถ้ากูเปิดเพลงบอสใน YouTube มาติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ติดดิถึงจะเป็นเพลงตัวเองก็
โอ้ติดลิขสิทธิ์เพลงตัวเองอีกกูปวดหัวเปิดอะไรได้บ้างเนี่ย ถ้าอ100ไม่รู้ว่าแพงอยู่นะริว
กางเกงตัวนี้ขายเท่าไหร่
ขอกำลังใจหน่อยพี่ ติดมา3ที <laughs> พิมพ์มา เรียบร้อยสุดมาแล้วติดติดติด
ติดติดติด
ติดติดติดปึ๊บปึ๊บติดติดติดกูกดผิดไหมกดถูกแล้ว
1 2 2 3 4
ชื่อขึ้นไหม โอ้โหชื่อไม่ขึ้นโอ้โหรถ
เปลืองนะนี่ ออกแนวเปลืองนะนี่
อันนี้คุ้มหรือเปลืองวะ อ๋อเพิ่มมา2อ๋อเพิ่มมา2
ใช่
แต่แค่เปลืองเปลืองมากไอสัตว์เปลืองมาก
เปลืองไปยูนิคตัดอะ ไม่ใช่เอาแนวเปลือง
อันที่นี่ออกแนวเปลืองออกแนวเปลืองไอแดงนะโอเค
กดผิดเลยนะอย่าไปกดอะไรคีอ
บวก 5อ 54ใช่ครับเอ้ยกวนเชงอีกแล้วเจมเล่นกูแล้วติด ถ้าไม่ติดก็ลดให้กูซะ เฮ้ย ติด ติดเถอะ โอเคติดอ49ต่อไปก็เอา unit ขึ้นบวก5ทุกคน
มันจะเป็นอ55
โอเคบวก5ติดนะไม่ติดเปลืองนะไม่ติดเปลืองนะ โอเคติดอ55ทุกคน บวก5อ55บวก7บวกอีก12เป็น65 67 6บวก17บวกอีก16เท่าไหร่วะอ 55 67 67บวกอีก16
งงว่ะเหี้ย
103 กางเกงตัวนี้อ103นะครับทุกคน
103 กางเกงตัวนี้
15,000และแท็กเรียบร้อยผมซื้อมาแล้ว กลับไปเท่าไหร่ C5 เราดูชื่อขึ้นมาซบไหล่เธอให้ผมซบที่ไหล่เธอให้ผมซบที่ไหล่แล้วมันจะติดให้กูเมื่อไหร่ และแท็ก 50% ซัดชื่อขึ้น สวย ชื่อมาแล้ว บวก7อ67
ชื่อมาแล้วเหรอ
ชื่อมาแล้วไงไอ้น้อง พวกเองเห็นชื่อพี่ในเซิร์ฟหรือเปล่าถามแค่นี้ถามแค่นี้เลย ดวงมันดีว่ะวันเนี้ยอยากชมบวก10ครับโอ้โหดูพวกมึงกดดันกูดิ โอ้บวก10อะไรโอกาสมันของหายมึงเห็นไหมนะมันมีโอกาสของหายนั่นน่ะ ขายผม1,500 ผมตีเลยบวก9เอาดิ รอบวก 10รอชมครับโชว์พลังเบอร์ใหม่หน่อยครับบวก9ก็ยังดีโอ้ยมึงกดดันกูกันจังวะ
รอโดเนทดิ
แล้วกูยุขึ้นได้ไงริว แล้วพี่เขาขายให้ผมสัก1,500อะไรอย่างเงี้ยผมก็ซัดอยู่หรอกจริงนะเว้ย ได้รอจบแป๊บเอาแล้วเป็นเรื่อง อะไรริว
เป็นเรื่องละ
แป๊บนึงนะผมขอขายอันทัดเอ้ยขายทำที่อะไรล่ะ ครับผม แล้วกูพิมพ์อะไรเนี่ย สวัสดีนะครับขอบคุณมากนะทุกคนที่จะ support นะขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ไง special 1,400โอเคผมซื้อไปแล้ว ขอบคุณมากครับ JPN Set ไม่รู้ชื่ออ่านว่าอะไรนะ ประเด็นครับทุกคนผมตีแน่บวก9ผมตีแน่ผมตีแน่รอแป๊บรอแป๊บ เมื่อกี้เหมือนมีใครจะเดวกับผมแล้วเขาไปไหนแล้ววะผมหาไม่เจอแล้ว อ้าวนี่ไงเดี๋ยวกำลังจะกดซื้อเลย เขาเดวมาก่อนพอดี ว่าไงครับ เฮ้ย เขาให้ legend มา2 อัน เอาดี
หวานเจี๊ยบ
ให้ผมทำไม ใช่ปะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ให้ครับผมขายครับพี่
ขอบคุณเฮ้ยเขาให้ legend มา2 อัน เขาให้ทำไมอ่ะ เฮีย เขาเป็นสุลต่านท่านไหนนะทุกคนใครรู้จักเขามั่งอะดอเขาชื่ออะไรไปแกด้อ
โอ ย ถือว่าสนับสนุนใบแลสองใบนั้น
บูสามเจนสาม ถ้าอยู่ในยูทูบรายงานตัวหน่อยนะครับลูกพี่
เขาจะชื่อโดนะ
เอา super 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 chat ไปเลยโคตรพ่อโคตรแม่แชทไปเลยอะ โอ้โหโอกาสติด 38% โอกาสลด 30% ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่ารอคนขุดได้สักอย่างก่อนแล้วค่อยกด
ใช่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 กูจับได้แล้วสุดละสุดเตี๋ยว สุดเตี๋ยวนะเราดู
รอคนขุดได้ก่อนเฮ้ย
ตอนนี้คนตีอยู่มีคนตีอยู่ ยังไม่มีใครขุดได้เลยนะครับเรียบร้อยมีคนขุดในแก้วส้มและไอ้สุตีไปชื่อไม่ขึ้น
ผมขายสาม
อันเชงโอเค
โอ้
ตกใจ
ย
นึกว่าแตกหรือหาย ปวดหัว
ให้ขนาดนี้ เป็นเรื่องละ
เขาไม่ได้บังคับไอสุห้าวเขาเลยช่วยในความห้าวของไอสุมัน
ถ้าผมบวก9ติด83นะทุกคน คนในแชทพูดว่าติดมาพิมพ์ว่าติดมา ผมเห็นขึ้นปุ๊บผมกดเลย
กดดันเจมส์หน่อย
ตีกดเก้าครับตีกด
โอเค
พี่โทรไปหาดีเคดิพี่โทรไปหาดีเค
โอเคดีเค ล็อกยูนให้ที
พี่โทรหาดีเคเลย
โอ้ยมีคนตัวเด็กให้10 บาทขอบคุณมากครับสเน็คใครอะ
โทรหาดีเคเลย
ตั้งใจทำมาหากินนะลูก
ชื่อไม่ถูกใจกับผมเลย กูก็ซัดเลย โอ้ชื่อไม่ขึ้น โอ้โหรถ
โอ้เปลือง
เปลืองมาก กลับขึ้นบวก7ก่อนทุกคน
กางเกงตัวนี้ต้องมี3,000แล้วนะ
โอ้โหชื่อไม่มา อันเชง โอ้กูเซ็ง กูเหนื่อยกูเซ็งวะ ดวงมันดีว่ะวันเนี้ย มาลึกนะ ซื้อ regen ก่อนเมื่อกี้เขาให้มาอันหนึ่งจ้ะผมต้องซื้อมา2ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยวันนี้ not my day ว่ะ
ไอ้แว่นลำโชว์เลย
ไอ้เหี้ยแว่นลำกูแล้ว ติดถ้าไม่ติดเปลืองมากถ้าไม่ติดเปลืองมาก อุ้ยมีคน donate มาของมากครับ ได้ยินเสียงก่อนตลอดเลยแต่กูไม่รู้ว่าเขา donate อะไรมา จะนอนแล้วพี่ยังไม่ติดอีกเหรอมันยังมันลดที่กูด้วยดิหนุ่มมันไม่ใช่ไม่ติดอย่างเดียวอ่ะมันลดที่กูด้วยแหละไป C6 ลังเล
เลลังเล
ผิดสูตรแล้วกูลังเลแต่มันดีนะริวมันไม่หายอ่ะ 20% หรอก
เกี่ยวกัน
ไป โอเคชื่อมาแล้ว ก็บวก7แล้วเว้ย ไม่ต้องพิมพ์ว่าให้กูบวก9อีกนะมึงเห็นไหม2ทีกูโดนไป2ที
ไอ้เหี้ย
บวก9บวก9โอ้โหหนุ่มไม่ไหวดิดู M พี่ดิน้อง M ไม่มีแล้วไม่มี M บวก ผมต้องเอาไปผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยผมจะเก็บไว้ไงผมจะเก็บไว้ตอนแรก 25M อ่ะ ไม่ต่อเหรอพี่ ไม่ไหวแล้ว อ้าวมีคนเดียวมาเฮ้ยคนนี้เขาจะสนับสนุนอีกแล้วเหรอ ให้เงินกูมาอีก500,000ให้ค่าอะไรขออีกที
ไม่เอาแล้ว
โอ้โห ดูทุกคนทำกับกู มันแช่งกูไอ้เหี้ยมันให้กูมา500,000มันให้กูตีอีกรอบนึง เอาอีกป้าเดี๋ยวผมกดมาขายให้อีกโอ้โหอย่าไปยอมไปแว่นมีคนมาให้มาอีก800,000เร็วๆจะเลิกตีอยู่แล้วสปอนเซอร์ก็เข้าไม่พักไอ้เหี้ยเข้าไม่หยุดเลยเมื่อกี้ใครจะขายให้ผมนะเมื่อกี้คนเขาชื่ออะไรวะ
ไอ้สัส มา
บวก9แอดคอนเน้นๆเอาให้สุดและเอาให้สุกม ไม่งั้นเรียกคนนะ กดมาขายให้ไม่ได้อ่ะคืออะไรวะกดมาขายกดเองเลยพี่ไป พัดอีกอะ มันมีสูตรเตี๋ยวมีสูตรเตี๋ยวไอ้แว่นเป็นคนจีนต้องฟังเพลงแจ๊สไอ้แว่นอะไอ้แว่นชอบฟังเพลงแจ๊ส
ไม่ฟังเพลงจีนเหรอ
นี่ได้ยินเสียงเพลงว่าทุกคน
คนจีนพ่อมึงฟังเพลงแจ๊ส
เปิดให้ดูแล้วคงดีกว่าไหม
<laughs> จีน
เรียวแฟนปิ่น
อ๋อ
สัตว์เด้อ
เป็นภาษาเวียดนามอ่ะ
อ๋อ
โอเค เหี้ย
รู้กันในวงเว้ย
อะไรอ่ะเพราะเรื่องนะผมเอ้ยโอ้คนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เขาสนับสนุนมึงไง
แจกของปะอ๋อมันมีคนโพสแจกของ ใครไปพิมพ์ไว้เนี่ย ถ้ากูติดกูแจกคนที่ยืนอยู่หน้า C6 คนละ 100K เท่าที่กูอยากแจก
โอ้ โห
พิมพ์ติด มาแล้ว และกูหวด โอ้อันเชง
เปลืองนะเนี่ยออกแนวเปลืองนะ เหี้ย
กูไม่ติด บวก9วันที่9จาน อ๋อเขาบอกให้ไปบวกที่9เหรอวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่9แล้วไง
เก้าไง
กูดูยังไงมันก็จะแตกเนี่ยดูทรงแล้วเรียกบวก9เนี่ยเอางี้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  ที่สุดท้าย
บอกเก้าอย่าไปกลัว <laughs> ใช่สิไม่ใช่ตัวมึงนี่
สปอนเกิน330,000มาแล้ว
เอาเว้ยช่วยช่วยกันเว้ยช่วยกันเว้ย
สปอนเซอร์มาแล้ว 330,000คนละไม้คนละมือ440,000
เอาเว้ย
จัดดิ
เนี่ยแซลมอนมาแซลมอนมาดวงมันล้นดวงมันล้น
เออเขาคือใครวะ
ซื้อครบซื้อครบแล้ว
โอ้
อะไรเซน
ซื้อ
อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหว
เซนแก๊ป
39 39เล39นาทีสุดท้ายไปชื่อขึ้นชื่อโอ้ไม่ชื่อกูคือชื่อใครอะ แตก
<laughs> มีชื่อขึ้นแต่ไม่ใช่ชื่อมึง
กูนึกว่าชื่อกูไอ้เหี้ยใครวะล่ะแม่งชื่อขึ้นก่อนกู
อ๋อ
โอ้ my god
แต่เด้ยมึงช้าไปนิดนึง
มันเหนื่อยมันท้อมันเจ็บมันไรไอ้เหี้ยใครอะใครมาตีก่อนกูวะ แม่จ๋า
ไอสัตว์นึกว่าแตกแบบรถไอ้เหี้ย
ไป
หายไปแล้วอะ
จบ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 
ดวงมันดีว่ะวันเนี้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้